สวัสดีค่ะ ตัดกระโปรงรูด ต่อชายระบายนะคะ ต่อชายลูกไม้ รูดนะคะ รูด เป็นซิปหลังค่ะ จะไม่มีตะเข็บข้างนะคะ จะโชว์ลายลูกไม้ ซิปหลัง ช่วงเอวรูดค่ะ ต่อชาย เป็นกระโปรงยาวนะคะ รูดชาย ชายเนี่ยประมาณต่อลูกไม้เนี่ยประมาณแปดนิ้ว ช่วงตัวเนี่ยประมาณสามสิบเอ็ดนิ้วใต้ขอบ รวมก็คือสามสิบเก้านิ้วใต้ขอบนะ เอวประมาณยี่สิบแปดนิ้ว สะโพกสี่สิบนิ้ว ตัดเป็นผ้าเลยนะคะ เป็นผ้าลูกไม้ จะมีเป็นผ้าเป็นชิ้นมาให้เลยนะคะ ความยาว ตรงเนี้ยเป็นซิปซิปหลัง ด้านข้างไม่มีตะเข็บข้างนะคะ ตรงนี้จะรูดเข้าไปหมดเลย คือจะโชว์ลายลูกไม้ ความยาวสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เฉพาะช่วงตัวกระโปรงนะคะ ลายผ้าจะบังคับมา ต้องการลายลูกค้าเนี่ยต้องการลายตรงเนี้ย ไว้อยู่กลาง กลางด้านหน้า ก็จะไม่มีตะเข็บข้าง อันนี้ก็จะไปเป็นตะเข็บข้างเลย ความความยาวใต้ขอบเนี่ยสามสิบเก้า ตัวกระโปรงเนี่ยสามสิบเอ็ด ส่วน ตัวตัวกระโปรงนะคะ จากจุดนี้มา ประมาณสี่สิบ ยี่สิบสองคูณสองก็สี่สิบสี่นิ้วนะคะ อันนี้เราก็จะรูดเข้าไปหมดเลย ส่วนชายด้านล่าง ด้านล่างเราจะใช้ ใช้หมดเลย เพราะว่าเขาเป็นเชิง เป็นชิ้นยาวมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นเชิง ถ้าถ้าเจอเชิงแบบเนี้ย เราจะไม่จับต่อแบบ ธรรมดานะคะ เราจะไม่ต่อแล้วก็เราจะใช้แบบทับกัน แล้วก็กดไปตามรอยหยักของลูกไม้ ก็คือจะเป็นการโชว์เชิงหยักของลูกไม้นะคะ จากชายเนี่ยแปดนิ้ว ความยาว ความยาวเรารูดเข้าไปหมดเลยนะคะ ต้องการลูกไม้ทั้งหมดนี้ ความยาวอยู่ที่สองเมตรสี่สิบ รอบเลยนะคะ สองเมตรสี่สิบ เราก็ไปดูวิธีการเดินด้ายรูดเลยค่ะ เดินด้ายรูดนะคะ จากเส้นที่ขีดไว้เนี่ย เส้นกลาง เดินไปเลยค่ะ ความห่างแล้วแต่เนื้อผ้านะคะ เนื้อนี้เป็นเนื้อนี้เป็นผสมลินินเนี่ย ช่างเดินอยู่ประมาณเบอร์ห้า เดินเส้นกลางไปก่อนค่ะ หนึ่งเส้น เดินยาวไปเลยนะคะ พอเสร็จเราก็จะเดินจากเส้นกลางเนี่ย ลงมาตีนผีหนึ่ง แล้วจากเส้นกลางเนี่ยขึ้นไปอีกตีนผีหนึ่ง ตัวกระโปรงช่วงบนก็เดินเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีรูดกันค่ะ เดินด้ายรูดเสร็จแล้วนะคะ แต่เนี้ยเวลาเดินเนี่ยเขาจะไม่เท่ากัน อันนี้คือด้านในนะคะ เราจะใช้ปลายเข็มเนี่ยจับให้ได้รูดเนี่ยเขาเท่ากัน ให้เขาออกมาอยู่ในแบบแนวเดียวกัน ไม่ให้แบบว่าสั้นอันยาวอันสั้นอันอย่างนี้นะคะ คือให้สามเส้นที่เขาเรียงกันเนี่ยตรงกันพอดี เวลาเดินด้ายรูด เขาจะได้ออกมาสวย ให้เดินด้ายรูดด้านในนะคะ เราไม่เดินด้านนอก อันนี้ตัวกระโปรงช่วงบน รูดให้ได้ยี่สิบแปดนิ้วเท่ากับเอว ตรงนี้นะคะ ให้เขาเท่ากันสามเส้น แล้วก็รูดให้ได้ยี่สิบแปดนิ้ว อันนี้คือท่อนบน ส่วนช่วงระบายเหมือนกันค่ะ เดินด้ายรูดด้านในนะคะ เวลาดึงด้ายรูดเนี่ย ก็ดึงให้เขาตรงกันทั้งสามเส้น ให้เขาออกตรงกันทั้งสามเส้นเลยนะคะ ให้เขาอยู่แนวแนวเดียวกัน เวลารูดเขาจะได้ไม่เอียง เขาจะได้แบบเสมอกันมาเลยนะคะ พอเสร็จเราก็จะชิ้นล่างเนี่ยเขายาวยาวมาก เราจะไม่ไม่นั่งรูดแบบนี้นะคะ จะเสียเวลา แต่ถ้าเป็นตัวกระโปรงไม่เป็นไร เพราะว่าเอวแค่ยี่สิบแปดนิ้ว เราก็รูดมานิดนึงค่ะ พอให้มีเส้นด้ายยาวๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปผูกที่หัวเสาค่ะ หัวเสาจักรนะคะ ผูกแล้วก็ดึงด้ายรูดไปเลยค่ะ ให้รูดให้ได้เท่ากับช่วงตัวกระโปรง สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ก็เดี๋ยวรูดพอรูดเสร็จ ช่วงล่างเนี่ยพอเราเดินได้รูดเสร็จให้ได้สี่สิบสี่นิ้วเราก็จะจับตรงเชิงมาชนกัน คือต่อให้เป็น ต่อให้เขาเป็นวงกลมก่อนนะคะเราจะไม่เข้าแบบไปไปต่อกับกระโปรงเลยนะคะเราจะต้องมาต่อกับชิ้นนี้ให้เขาเป็นวงกลมก่อน แล้วเราถึงค่อยไปต่อกับตัวกระโปรงนะคะ เขาจะได้ดูหวานๆถ้าเราไปต่อเลยแล้วเย็บมาทีเดียวตะเข็บด้านหลังเนี่ยเขาจะดูแข็งๆนะคะเนี่ยเราก็จะอันนี้ก่อนก็คือต่อเป็นวงกลมแล้วก็จะเข้าซิปเข้าขอบนะคะ ก็วิธีการ ดึงด้ายรูด คือให้เขาแบบว่า อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็รูดด้านในด้านในเขาจะเป็นตัวตัวหนอน ด้านนอกเนี่ยเขาจะเป็นตะเข็บที่แบบว่า ละเอียดฝอยๆนะคะรูดเขาก็จะเป็น ริ้วๆแบบว่าสวยๆนะคะอย่างเงี้ย ก็เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ